ค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันรอบดึกแล้วนะคะ วันนี้อ่า
ครับ
ค่ะ ก็อ่าเดี๋ยวหนูจะทักทายไปรายการสักแป๊บหนึ่งนะคะ
เช่นครับเช่น
ค่ะ ค่ะ ก็เจอกันรอบดึกนะคะ พี่น้องอ่าตอนนี้ท่านสุนัยเข้ามารอเราอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทักทายกัน อาจจะให้โทรมาสักสายหนึ่งนะคะ เพื่อว่าที่จะอ่าจะได้คุยกับท่านสุนัยนะคะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในสายกับเราแล้ว ช่วงสภาไทยพลัดถิ่นนะคะ ท่านสุนัยก็จะมีข่าวใหม่ล่าสุดสดนะคะ คือถ้าติดตามข่าวของเราเนี่ย ท่านจะได้บำรุงสมอง จะได้ รู้จัก ประเทศไทยมากขึ้น แล้วก็ จะได้เป็นแบบรับประทานอาหารสมองเข้าไป แต่เป็นเรื่องประชาธิปไตยนะคะ ไม่ใช่ วิตามินเผด็จการนะคะ เพราะฉะนั้นฟังแล้วเนี่ย ท่านก็จะได้มีความรู้ ท่านจะได้เข้าใจ แล้วจะได้เอาไปวิเคราะห์ในการตัดสินใจว่า ควรจะเชื่อทหาร หรือควรจะเชื่อตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นรายการของเราเนี่ย ถ้าใครติดตามแล้ว จะมีประโยชน์มากๆ ก็เหมือนเข้าโรงเรียนหรือว่าเรียนประชาธิปไตยนอกโรงเรียนนะคะ ถ้าท่านดูรายการของเราแล้ว โดยท่านสุนัยเป็นอาจารย์สอนนะคะ แล้วก็ ดิฉันเนี่ยก็จะเหมือนน้ำจิ้ม ก็ฟังไปก็จะได้ความรู้เพิ่มพูนมากขึ้น เวลาเราไปสมัยนี้ถ้าเราไปคุยกับใคร ถ้าเราคุยเรื่องประชาธิปไตยไม่รู้เรื่อง แปลว่าเราเป็นคนไม่ทันสมัยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็คิดว่ายังไม่ดึกจนเกินไปสำหรับคนที่นอนดึกนะคะ ก็อยากให้ฟังอยากให้ติดตามแล้วติดตามเรื่อยๆนะคะ แล้วท่านก็จะเป็นคนทันสมัย แล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยเพราะว่าพอเวลาเราไปคุยไปไปคุยกับคนอื่นเนี่ย ถ้าเรารู้ไม่ทันเหตุการณ์บ้านการเมืองหรือไม่รู้ทันความก้าวหน้านะคะ ท่านก็จะกลายเป็นคนล้าหลังทันที เพราะฉะนั้น ต่อจากนี้ไปจะเป็นช่วงที่มีค่าที่สุดนะคะ เหมาะที่สำหรับที่จะ นอนดึก เหมือนท่านมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยล้วนๆค่ะ ขอให้ท่านสุนัยนะคะ ตอนนี้สายเราไม่มีให้ทักทายกันรายการเลยนะคะ
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็ สบายสบายดีครับพี่น้องไอ้น้องลาวเด้อ แล้วก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องกัมพูชา แล้วก็สวัสดีครับ พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ เออ ก่อนจะเริ่มต้นนี่อยากจะเห็นหน้า เอ่อโฆษกคุณนิดหน่อยนี่เอ๊ะทำไมเปิดวันนี้เปิดลาวไทม์ไม่เจอครับนี่มันเจอแล้วนะครับแต่ว่า ทำไมมันยังจอมันดำอยู่ยังไง
อ๋อของตอนนี้หนูออกอากาศแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูขอรับสายแป๊บหนึ่ง
ก็นั่นน่ะสิทำไมมัน
ค่ะหนูขอรับสายแป๊บหนึ่งนะคะ
เออนั่นน่ะเหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวสายหลุดไปแล้วเดี๋ยวโทรเข้ามาใหม่นะคะค่ะพี่นิวก็ขึ้นมาแล้วอัปเดตข่าวอ่าขึ้นจอ
เอ๊ะเป็นยังไงล่ะ
เอ๊ะทำไม
ผมก็ผมก็เปิดแล้วแต่ว่ามันยังไม่เห็นหน้าเลยมันเอาไม่เป็นไร
ค่ะตอนนี้
นะครับ
อาจจะเป็นเพราะสัญญาณเน็ตแถวแถวท่านอยู่ก็ได้นะคะเพราะว่าสัญญาณเน็ตที่ทางหนูเนี่ยก็มอนิเตอร์สองจอนี่ก็ออกมาชัดเจนดีมากค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นช่วง
นั่นสิครับ
ช่วงที่สัญญาณเน็ตแต่ละ พื้นที่นะคะ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับผมผมเข้า
แม่ผมก็
นะอาจารย์เด้อ
ค่ะ
อาจารย์เห็นผมยัง
ครับ
ก่อนอื่นเอ่อ
ยังไม่เห็น
ค่ะ ก่อนอื่นให้หนูให้หนูแป๊บนึงวิเคราะห์
เดี๋ยว
<laughs> ข่าวกีฬานิดนึงได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะปล่อยเวลาให้ท่านกับพี่นิวต่อหนูจะคุยสักเรื่องหนึ่งได้ไหมคะตอนนี้
ได้ครับ
ค่ะก็ ตอนนี้หนูก็เห็นข่าวเน็ตทั่วไปนะคะก็จะเป็นเรื่องข่าวกีฬานักกีฬาเทควันโดอะไรนี่แหละทางเมืองไทยเนี่ยค่ะ อ่าก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่า มันทำให้เราคิดอะไรได้บางอย่างนะว่า อ่า คือเนี่ย นักกีฬาคนนี้เนี่ยดิฉันก็เข้าใจว่า ท่านก็โชว์อภิสิทธิ์โชว์สุเทพนะคะ แล้วก็โชว์นกหวีดด้วย ก็เลยรู้สึกว่า เวลานกหวีดเข้าไปทางไหนหรืออภิสิทธิ์สุเทพมีส่วนตรงไหนเนี่ย รู้สึกจะปั่นป่วนตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาเรื่องกีฬาเรื่องบ้านเรื่องเมืองเพราะฉะนั้น หนูก็ได้ได้ถึงบางอ้อแล้วว่าอ๋อถ้าพวกนี้เข้าไปอยู่ตรงไหนวุ่นวายกัน ตลอดก็เลยหนูก็มีที่จะพูดแค่นี้แหละค่ะที่เหลือก็รายละเอียดต่างๆเรื่องการบ้านการเมืองก็คงเป็นหน้าที่ของท่านกับพี่นิวที่จะดำเนินรายการต่อไป หนูก็คงอาจะ
ครับ
ขอพักผ่อนสักพักหนึ่งจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะจะให้พี่นิวกับท่านดำเนินรายการต่อไปนะคะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ก็ผมก็พยายามเปิดทีวีอยู่แต่ว่าไอ้เทคโนโลยีผมก็ต่ำเนาะ มาไลฟ์ทีวีของเรา เราเอ่อลาวทาว ดอท คอม แล้วแต่ว่าเห็นภาพแล้วแต่เป็นภาพนิ่งของ น้องเดชเป็นภาพนิ่งของสาวลาวงามแท้เลยนะอยู่ตรงหน้าจอแต่ไม่เห็น
เอ่อ
ไม่เห็นเอ่อ
อาจารย์อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ถ้าถ้าถ้าเจอหน้าตรงนั้นแล้ว
ครับ
เห็นเห็นที่เขาบอกว่าไลค์ไหมอาจารย์
เออ ก็เห็นครับไลฟ์ทีวีนี่แหละครับ
เห็น ก็ก็ก็กดกดคำว่าไลค์ครับผมกดคำว่าไลค์อีกทีหนึ่งนะครับ
พอกดแล้วก็ ไลฟ์ทีวีมันก็บ่มันมันก็บ่มีครับ
แล้วก็แล้วก็พอพอกดไลค์ใช่ไหมฮะพอกดไลค์มันก็จะมีแถวปื้ดลงไปแล้วก็ไปกดลาวทีวีอีกทีหนึ่งทีหนึ่งทีนี้ล่ะเห็นเลย
โอ้
อ่ะฮะลองดู
โอ้
ค่ะลองดูอีกรอบนึงนะคะ
เอาละมัน ตั้งค่าอยู่โดนแล้ว ถ้าแม่นว่าตั้งค่าอยู่นี่แล้วเดี๋ยวก็บ่ได้เบิ่งแล้วเดี๋ยวบ่ได้ จัดรายการไม่ได้แล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็เห็นแต่เขาโฆษณาขายอาหารอยู่ในละไล่ที่เราไล่ทีวีก็เปิดเลยล่ะ โอ้ยความพยายามมือนี่เว้ย มันบอกบอกคือเลยเนี่ย
ค่ะ
มันมีไล่ทีวีแล้วให้ไปเปิดอีกอย่างนะ
เอ่อ พอพอเราพอเราเข้า
เปิดลาว
เข้าไปเราไอทีแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะขึ้นหน้าจอ
เออ เออ ไล่
เอ่อขึ้นหน้าบอร์ดแล้วก็เรา
ไล่ทีวี
เราก็ไปกดที่แผงที่บอกว่าไลฟ์เฉยๆ L I V
เออไลฟ์ทีวีเออรู้แล้ว
E แล้วก็กด เออแล้วก็มันมันมีแผง
ไม่มีลาวโอเวอร์ซีลาวแล้วจำปาลาวไอทีวี
เออแล้วก็เราไปกดเราไอทีอีกทีหนึ่งฮะ
บอก
กดไลน์ทีวีอีกทีหนึ่งค่ะ
เอาลองเบิ้ง
อ่า
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
ค่ะ
เออฮะ
สวัสดีค่ะ
กดแล้ว
เป็นไงฮะเห็นไหม
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเอ่อพอดีท่านท่าน
เอา
เห็นไหมจ๊ะ
สุนัยเข้ามาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคครับนั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยขย้ำหลายเนาะ
ค่ะ
ครับผมอืม
น้อง นิดหน่อยวันนี้ก็งามหลายใส่เสื้อโอ้ยมี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่เสื้อ
ค่ะพอดีแฟนรายการโทรเข้ามาค่ะหนึ่งสายที่เราให้อนุญาตให้เข้ามาก็ทักทายแฟนรายการหน่อยค่ะ
สีชมพูเนาะ เออ
โอเค
เอา
สวัสดีค่ะ
ให้อ่า อ่าท่านสุนัยชู้ชู้เนอะให้ชื่อท่านสุนัยชู้ ไม่ต้องให้รีบ
ขอบใจละลาย
เออ
ค่ะ ค่ะ
ขอบใจละลายครับ
แค่นี้ละ
เอาละ
ค่ะขอบคุณค่ะแฟนรายการบอกว่าให้ท่านสุนัยสู้ๆนะคะ
ขอบขอบใจละลายเด้อไอ้เอาสู้เต็มที่ละ ไม่ต้องรับต้องน้อยกับไปกัน
ค่ะ
ไอ้ท่านท่านนี่ก็สู้เต็มที่วันนี้ใส่เสื้อดำเลยไปใส่มาพอพูดเลย
ค่ะ
อ๋อ
ทำงานเพิ่งเสร็จค่ะ
วันนี้ทำงานเพิ่งเสร็จฮะขึ้นมาเลยฮะ
เอาเอาละครับเป็นอย่างแล้วคนแต่งคนแต่งตัวงามจะไปก่อนดิ
เพราะว่าบางที
ครับ
ค่ะจะไปก่อนค่ะเพราะว่าหนูต้องไปทำงานต่อค่ะงานยังไม่เสร็จค่ะ
เอา
ค่ะเพราะว่าบางทีบางทีเสร็จรายการแล้วตีสองกลับไปทำงานกว่าจะได้กลับบ้านก็ตีสี่ค่ะลงลงไปทำงานต่อข้างล่างอีกค่ะ
วันนี้ครับ ครับผม
โอเคครับ
วันนี้ก็ถ้าเราไม่พูดถึงข่าวนี้ก็จะตกข่าวนะครับข่าวใหญ่ๆในอเมริกาคงรายงานไปหมดแล้ว
ครับผม
นั่นก็คือเครื่องของมาเลเซียตกนะครับ
ครับผม
ครั้งนี้ไม่ใช่เมื่อเช้านี้ผมได้รับทราบข่าวตกกระจายไว้ ทำไมข่าวส่งมาไปเป็นข่าวเก่าเนาะ เพราะว่ามันตกไปแล้วทั้งเที่ยวนึง
อ่า
มันหายไปนะเนาะ อีกสักพักหนึ่งข่าวมาใหม่ครับ
ครับผม
อีหลีละครับนี่
อิเลีย
ถูกยิงตกครับ ที่ยูเครนนะ
ครับผม อ๋อ
ดังนั้นเอ่อผิดพลาดสักหน่อยเนาะเราก็ไม่ทันเราก็ อย่างว่า low cost นะนะรายการเรามัน low cost
ใช่ฮะ
เราก็ไม่สามารถที่จะ
มีภาพเคลื่อนไหว
มีภาพข่าวอะไร
เออ
เคลื่อนไหวได้เอาหนังแผ่นกันแล้วกันเนอะเพื่อไม่ให้ตกข่าวเท่านั้นแหละครับ
ครับผม อือฮึ
บางคนที่เปิดรายการเอ่อเราไอทีวีดู ของเรานี่ ไม่ได้ดูช่องอื่นเดี๋ยวจะตกข่าวไปก
ครับ
็ดูข่าวสักหน่อยครับผมส่งภาพข่าวไปให้แล้วนะครับ
ครับผม
โอ้
ตอนนี้ผม
มีลูกโลกมี
ผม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 ขึ้นภาพแรก
เออ
เอ่อยิงสกัดเลยครับผมเออ
เจ๊งกันเลยโอ้โหมันไม่น่าเชื่อนะ
ครับผม
เอ่อท่านผมส่งไปให้หกเจ็ดภาพนะครับเนาะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะคอยไล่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 ดู
แล้วก็ มี
อ่าฮะ
มีความสูญเสียนะครับมีแผนที่
ครับผม
แล้วก็ช่วงตอนท้ายๆครับตอนท้ายๆมีแผนที่ลูกโลกให้เห็น
ครับผม
ว่าบินจากไหนไปไหนนะครับนะลองดูสิ
ครับผม
ลองดู นี่คือความสูญเสียที่เป็นผลจากสงครามครับ
โอ้
สิ่งนี้ที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยครับ
ครับผม
ไม่เอาไอ้เรื่องการรายงานข่าวว่าคนตายทั้งหมดสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยหรือเก้าร้อยกว่าคนนะผมขอโทษ
อ่าฮะ
นะครับ เอ่อ นะครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่คือภาพจุดที่จากอัมสเตอร์ดัมที่จะบินมามาเลเซียมันต้องผ่านยูเครนพอดี
ครับ
นะครับ
อืม
และยูเครนตอนนี้เนี่ยกำลังต่อสู้กัน
อืม
แน่นอนที่สุดครับพอคนตายแล้วนี่ตายหมดลำเลย
ครับผมอืม
นะครับ ทีนี้ก็มาโต้กันที่ว่าใครยิงอ่ะ
อ่าฮะ
ฝ่ายการยูเครนก็บอกว่า กบฏฝ่ายนิยมรัสเซียยิง
อ่าฮะ
กบฏฝ่ายนิยมรัสเซียก็บอกว่าเปล่า ก็เป็นฝ่ายของรัฐบาลยูเครนที่นิยม อี ยู ยิง
ครับผม
แต่ว่าสุดท้ายไม่ว่าใครจะว่าใครยิงพิสูจน์ยังไงก็แล้วแต่แต่นำคนที่ตาย
อืม
กลับชีวิตคืนมาไม่ได้
ครับ
ผมอยากจะบอกว่านี่คือผลของสงคราม สงครามนี้ จริงๆเนี่ยโลกได้ผ่านมันมามากเต็มทีแล้วครับล่าสุดก็สงครามเย็นก็ตายกันไม่รู้เท่าไหร่
ครับผม
นะครับในทั่วโลก สิ่งที่อยากจะสะท้อนใจให้คือกลับมาถึงประเทศไทย
ครับ
ผมว่าวันนี้เรายังจะกดขี่กันอีกหรือ
ครับผม
มนุษย์เนี่ยมันทนไม่ได้เมื่อมันไม่เคารพสิทธิมนุษยชนไม่เคารพหลักกฎหมาย
ครับ
มันก็ ความรุนแรงก็ต้องเกิดขึ้น เมื่อความรุนแรงเกิดขึ้น ถ้ามันทวีความรุนแรงมากขึ้นมันก็จะเริ่มกระจายตัวออกข้างๆเลยสิกันนี้
ครับผมอืม
ดังนั้นสงคราม ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ผ่านมาสมัยคุณอภิสิทธิ์
อืม
ก็เป็นผลจากความไม่สงบในประเทศไทยนี่แหละครับ
ครับผม
แล้วก็จะส่งไปกระทบถึงลาวอีกเห็นไหมครับ
ครับผมครับผม
ดังนั้นพี่น้องลาวพี่น้องกัมพูชาและพี่น้องไทยเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันจริงๆ
ครับ
นะครับเราอยากจะหาทางสร้างสันติภาพขึ้นมา สันติภาพจะเกิดได้ จริงอยู่ครับระหว่างไทยกับลาวเราไม่ได้รบกัน ระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่รบกัน แต่ว่าในประเทศไทยมันยังขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้
อือฮึ
ดังนั้นห้าปีก่อนที่ผ่านมาเนี่ย จากความขัดแย้งภายในประเทศเนี่ยครับ ก็ไปสร้างเงื่อนไขความขัดแย้งข้างนอกนี่แหละเห็นไหม
ครับ
ไปสร้างเรื่องเขาวิหาร เพื่อที่จะมาเรียกร้องเพื่อจะล้มรัฐบาล ก็มี
ครับ
และในที่สุดก็เกิดรบกันจริงๆที่เขาพระวิหารอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ผมว่าวันนี้นะครับเราก็อยากจะให้กลับมาสู่ เรื่องของเอ่อ สันติภาพ จะกลับมาได้ยังไงครับแน่นอนที่สุดครับหลักการพื้นฐานที่สุดคือการเคารพกฎหมาย นะครับนี่เรื่องสำคัญที่สุด
ครับ
แต่วันนี้กฎหมายในประเทศไทยไม่ได้มีไว้เพื่อผดุงความยุติธรรมแล้วครับ
อือฮึ
มีไว้เพื่อเป็นเครื่องมือในการเล่น ศัตรูทางการเมืองครับ ให้อย่างนี้เรายุ่งดังนั้นวันนี้ผมจะพูดให้เห็นว่ากฎหมายไทยวันนี้มันได้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ครับ
เพื่อจะเล่นงานฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับอ่าฮะเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
อ่า
ที่มาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
เอาละครับเราก็ ถือว่าความเสียหายวันนี้นะครับที่เกิดขึ้น จากชีวิตผู้โดยสารผู้บริสุทธิ์ประชาชนผู้บริสุทธิ์ ถูกยิงตกด้วยความเข้าใจผิดเนี่ย ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนยิงเราก็ขอแสดงความเสียใจเนาะ
ครับ
แล้วก็ขอให้พี่น้อง ที่นับถือศาสนาไม่ว่าศาสนาใด
อืม
ช่วยสวดอวยพร นะครับให้ บุคคลเหล่านี้ได้ไปสู่สุคตินะครับเนาะ
ครับสองร้อยเก้าสิบห้าชีวิตเหรอพี่เอ่ออาจารย์
เราก็ทำได้แค่นี้นะครับ สองร้อย
สองร้อยเก้าสิบห้าชีวิตครับ
สองร้อยเก้าสิบกว่าคน
อ่าฮะ
ครับ เอาละครับ พอเสร็จจากเรื่องนี้ผมอยากจะได้นำท่านเข้ามาคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
ครับ
วันนี้ ประเทศไทยกำลังเจอปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจการส่งออกครับ
อือฮึ
คือท่านเอาลูกกุ้งอยู่ในมือขึ้นมาโชว์หน่อย
โอเคครับ
เมืองไทยเนี่ยมีความก้าวหน้าทางเรื่องการปศุสัตว์มากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกุ้ง บริษัทใหญ่ๆที่เลี้ยงกุ้งเนี่ย บอกได้เลยครับบริษัท ซี พี
ครับ
เอ่อบริษัท ซี พี นี้โด่งดังไปทั่วอาณาบริเวณอาเซียนนะครับ
อือฮึ
นะครับไปอาเซียนเลยเอาภาพนี้แหละครับ นะฮะ อินโดนีเซียก็ไปลงทุน